สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร ปักหลักหน่วยบน ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่ทั้งสองสูตรเดินมานะต่อเนื่อง ในคลิปนี้ก็จะมาเทียบให้ดู สองสูตรนะครับสูตรดินกับสูตรหลักหน่วย ที่สองสูตรนะครับ สูตรดินสองตัวในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ทำได้สี่กับเจ็ด ดินสี่กับเจ็ดงวดที่ผ่านมาออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ อ่ะก็จะมาเทียบดูสองสูตรนี้นะสูตรดิน สองตัวกับสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ สูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้ได้เลขเก้า นะก็เป็นอีกสูตรสูตรนี้เดินมาห้างวดติดงวดที่ห้า ทำได้เก้าตัวเดียว เลขที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าครับ อ่าถ้าที่สนใจสูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้มาดูครับ งวดแรกที่สูตร เริ่มเดินเป็นงวดที่ออกสองสองหนึ่งครับงวดแรกได้เลขหนึ่งออกสองสองหนึ่ง สถิติสูตรหลักหน่วยสูตรนี้ครับเดินมาห้างวดติด งวดที่สองได้เลขสามออกแปดสี่สามครับ สามมาที่หลักหน่วย ถูกเป็นสองงวดครับ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่สาม ในงวดที่สามได้เลขสามครับออกแปดหกสาม ต่อมา งวดที่สี่สูตรนี้ได้เลขเก้าออกสองศูนย์เก้าครับ เก้ามาที่หลักหน่วยถูกเป็นสี่งวด งวดที่ห้าที่ผ่านมา สามารถสูตรนี้ก็ได้เลขเก้าเลขเดิมงวดที่ผ่านมาก็เน้นไปที่คู่เจ็ดเก้าเนาะ อ่าก็มาที่หลักหน่วยสูตรนี้เดินมาห้างวดติด นะครับส่วนอีกสูตรสูตรนั้นนะเข้ามาแปดงวดนะสูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนั้นก็เข้ามาหลายงวดเลยนะครับส่วนสูตรนี้เดินมาห้างวด นะครับติดหลักหน่วยตัวเดียวนะก็อีกเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะที่ผมจะมา วางไว้ชมกันในคลิปนี้นะพร้อมกับสูตรดินที่ได้สี่กับเจ็ดในงวดที่ผ่านมาเลขที่เข้าคือเลขเจ็ดนะครับ มาที่ท่านผู้ชมที่สนใจสูตรหลักหน่วยนะมาคำนวณเทียบดูครับ ซึ่งผมจะคำนวณให้ดูนะ ตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ก็จะนำผลรางวัลที่หนึ่งจะเริ่มในงวดศูนย์สี่สี่ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมที่สนใจสูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้นะครับนำหลัก หลัก หมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหลัก สิบครั้งที่สามนะบวกกัน สองครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูนะ หกบวกสี่เป็นสิบ บวกสอง สิบสองบวกเก้าคงที่ได้ยี่สิบเอ็ดครับตัดตัวหน้าออกไปครับจะยึดตัวท้ายเป็นเลขเป็นหลักหน่วยที่ได้ในงวดแรกเลขหนึ่ง เลขจะออกสองสองหนึ่งครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่สอง สถิติในงวดที่สองครับสูตรนี้ได้เลขสามในงวดที่สองออกแปดที่สามครับทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสองครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ แปดบวกสองเป็นสิบบวกหกสิบหกบวก อ่าขอไปครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ บวกเก้าคงได้ยี่สิบสามฉะนั้นตัวเดียวที่ได้ในงวดที่สองคือเลขสาม เป็นเลขเด่นหลักหน่วยที่ได้ครับในงวดที่สองออกแปดสี่สาม งวดต่อมางวดที่สามครับ สถิติในงวดที่สามสูตรนี้นะครับ ในงวดที่สามได้เลขสามผลที่ออกคือแปดหกสาม ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักหน่วยตัวเดียวนะสูตรนี้นำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับหลักสิบบนบวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่ครับนะครับ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกเก้าคงได้ยี่สิบสามฉะนั้นตัวเดียวที่ได้ใน ในงวดที่สามดิ่นเลขสามเนาะดิ่นหลักหน่วยครับสูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ อ่าก็ถูกเป็นสามงวด ถัดมา งวดที่สี่ งวดที่สี่ครับสูตรนี้ได้เลขเก้า งวดที่สี่ได้เลขเก้าออกสองศูนย์เก้าครับทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสู่หลักหน่วยสูตรนี้นะครับนำหลักหมื่นบวกสองครั้งสิบบนบวกกันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บริเก้าคงที่ครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบเก้าฉะนั้นตัวเดียวที่ได้ในงวดที่สี่คือเลขเก้าครับ เลขเก้าตัวนี้เด่นหลักหน่วยในงวดนั้นออกสองศูนย์เก้าครับ ก็ถูกเป็นสี่งวดครับ ต่อมา งวดที่ห้าที่ผ่านมานะสูตรนี้คำนวณได้เลขเก้า ในงวดที่ห้า ที่ผ่านมา ผลที่ออกคือเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าครับที่ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักหน่วยนะสูตรนี้ตัวเดียวนะครับนำหลักหมื่นบวกสองครั้ง อ่าสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกเก้าคงที่ นะมาลองบวกเทียบดูครับ หกบวกศูนย์เป็นหกบวกสี่เป็นสิบบวกเก้าคงได้สิบเก้าเนาะฉะนั้นตัวเดียวที่ได้ในงวดที่ผ่านมาที่เลขเก้า ผลที่ออกเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าครับ สถิติสูตรนี้เข้ามาห้างวดติดก็เด่นหลักหน่วยครับ เป็นสูตรตัวเดียวนะเด่นหลักหน่วย เดินมาห้างวดติดในงวดนี้เป็นงวดที่หกนะที่ผมจะมาคำนวณด้วยกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่ วิธีคิด สู่หลักหน่วย ตัวเดียวนะสำหรับสูตรนี้ครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่ครับ มาลองบวกเทียบดูครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบห้า ตัดตัวหน้าออกไปครับฉะนั้นตัวเดียวงวดนี้ครับ ได้เลขสี่นอนดินหลักหน่วยนะครับได้เลขสี่งวดนี้นะเป็นเลขดินหลักหน่วยที่ได้งวดนี้จากสูตรเดินดีสูตรนี้ครับงวดนี้เป็นงวดที่หก สูตรนี้เดินมาห้างวดติดงวดที่หกงวดนี้ได้เลขสี่ นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะในคลิปนี้ก็จะเทียบไปดูสองสูตรนะครับสูตร เด่นสองตัวนะสูตรนั้นได้สี่กับเจ็ดในงวดที่ผ่านมา ในคลิปนี้ก็จะมาเทียบดูสองสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรยังเข้าดีนะครับ นี่คืองวดเก่านะสูตรเด่น แต่ทำได้สี่กับเจ็ดในงวดที่แปดที่ผ่านมา สูตรนี้ชอบมาที่สิบหน่วยครับ ชอบมาที่สิบหน่วยเนาะ เราก็จะมาเทียบกับสูตรหลักหน่วยเดียวๆที่ได้ในงวดนี้ได้เลขสี่ สูตรนี้ได้เลขสี่นะสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะ เป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภา ส่วนสูตร ดินบนนะสูตรนี้ แบบสองตัวนะที่ยังเข้าอยู่ครับ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่หกห้าสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็ดินที่สิบหน่วยก็มีงวดแรกเนาะ ทำได้หกกับเก้าก็มาที่ร้อยสิบ งวดที่สองทำได้สามกับหกครับออกเก้า สอง นะครับก็เป็นแบบสองตัว งวดที่แปดที่ผ่านมาได้สี่กับเจ็ดก็มาที่ร้อยสิบ ออกเจ็ดออกเจ็ดเก้าเนาะ ก็จะมีงวดที่มาสองตัวก็อย่างงวดที่ออกสามอ่าหกแปดหกสามได้สามกับหกก็ติดมาสองตัวเลยนะครับ งวดใหม่งวดนี้ทำได้สี่กับเจ็ด ได้ตัวเดิมนะงวดนี้ ก็ถ้าเราเทียบกันนะ งวดนี้เลขที่ชนสองสูตรนั้นที่ที่เป็นสูตรเดินดีเนาะก็ชนเลขสี่ในงวดนี้เป็นเลขที่น่าสนใจงวดนี้ครับเลขสี่งวดนี้ก็นำสนุกนะครับ ถ้าเลขสี่มางวดนี้คาดว่าน่าจะมาที่หลักหน่วย นะครับก็ทิ้งหลักหน่วยงวดนี้เลขสี่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้นะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ ส่วนอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะงวดนี้ได้เลขสี่ ถ้าสี่มาที่หลักหน่วยงวดนี้เราคาดว่าน่าจะเป็นคู่ เจ็ดสี่ นะครับประมาณนี้เนาะ นี่คือคู่สองตัวนะที่น่าสนใจในงวดนี้ ก็นำไปเลือกดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ